3 2 1 ไป กองอำนวยการจัดเตรียมพิธีการเลยครับพอบังไฟใหญ่ขึ้นฐานแล้วนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เตรียม
ค่ะตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านได้เดินทางมาถึงบริเวณงานของเราแล้วตอนนี้ท่านเดินทักทายพ่อแม่พี่น้องประชาชนแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบัวโคกประจำปี
ครับบังเล็กนี่ขึ้นเลยครับ
2568 ขณะนี้ท่านทักทายพี่น้องประชาชนที่มาร่วมต้อนรับนะคะในนามของคณะกรรมการการจัดงานพี่น้องประชาชนตำบลบัวโคกอำเภอ ตอนนี้ สัญญาณ หางเครื่องดังขึ้นแล้วนะคะ อีกสักครู่ บั้งไฟ10 ล้าน ซึ่งเป็นบั้งในพิธีปิดของงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบัวโคก ก็จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้พี่น้องชาวตำบลบัวโคกและนักท่องเที่ยวทุกท่านได้ชื่นชม ความยิ่งใหญ่ความอลังการ
เป็นบั้งไฟของพ่อเมืองนะครับพ่อเมืองของพวกเราได้ จุด ปิดบุญประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลบัวโคกบั้งไฟ10 ล้าน หางเครื่องค่อนข้างจะเยอะนะครับ ครับระวัง ข้างบนด้วยนะครับ เอาเลย มาใช้ภาษาอีสานก็แล้วกันนะครับให้มันสะใจ
ค่ะบั้งไฟใหญ่ต้องหางเครื่องก็ต้องเยอะนะคะ
ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานพี่น้องชุมชน อบต.บัวโคกทุกชุมชน ร่วมกับทีมงานค่ายบั้งไฟล้านเทพเวลา เป็นบั้งไฟ10 ล้าน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี 5 4 3 2 1 ไป
ขณะนี้บั้งไฟ10ล้านได้ทำการขึ้นสู่ท้องฟ้า ขอเสียงพี่น้องชาวตำบลบัวโคกให้เลยค่ะ
พี่น้อง
จังหวะที่หมุนตัวขึ้นไปนี่สวยงามมากค่ะ
ตำบลบัวโคก ขอเสียงสู้ๆนะครับได้จบเสียงสันนะครับที่มาสุภาพจารไทย นะครับนี่คือความประทับใจของพี่น้องชาวตำบลบัวโคกนะครับได้รับเกียรติจากสูงยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ มาเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวตำบลบัวโคกรวมทั้งขอบคุณพี่น้อง นักท่องเที่ยวต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในพิธี ปิดการจุดบั้งไฟ บัวโคกใน ปีนี้นะครับประจำปี 2568
ท่านผู้เกียรติขออนุญาตท่านอยู่บนเวทีก่อนสักเล็กน้อยนะคะ
จุดหมายปลายทางเป็นจังไหนที่ว่ามีผู้ไปเห็นครับบาง ไปในทางลงที่เรา หมายหลายทำไหนติดตามกัน ความบังไฟที่เหลือตั้งเป็นหาจุดเล็กครับ ฝั่งตัวหลังเอกครับฝั่งตัวหลังเอก ร้อยผ่านไป มันไปครับไปออกจุดไหนพวกจุดไหนออกมาในลูกทางไหนครับ ออก บ่อทำเนี้ย คนละเครื่องเหนือเบียด140ผ่านไป ออกมาในติดครับยังคนตัวในติดเลย อะไรมันกลางก็นั่นนะ หลายผู้หลายตามมาทำกัน160ผ่านไป พอท่านได้ออกมานะครับ ออกจุดใดโพจุดใด180ผ่านไป ออกใส่ ตำแหน่งมา เดี๋ยว นี่ออกมาแล้วนี่ มาไม่ฝ่ายแจ้งว่ารับเนี่ย เดี๋ยวคุณผาทึกเนี่ยจะมีตัวเขาโทษน้อยใจความฝาแจ้งเนี่ย230ผ่านไป ฝาแจ้งเป็นสีฟ้าในเยอะครับจะมีตัวเขาโทษน้อยเบียดด้านขวาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พี่น้องสังเกตฝาแหลมๆตั้งๆสมมติขึ้นไปเนี่ย ฝาขาวๆเนี่ย250ผ่านไป ได้สักไหนให้สักนั้นเลยนะครับ เบียดด้านซ้ายของกุ๊กฟ้าใส ให้ทุกปีทุกช็อต อีกบ่โดดบ่นานครับจะเคลื่อนเข้าไปบัง ลดระดับ ซึ่งพี่น้องครับบุญบั้งไฟ10ล้านโบโค265
265ครับ สุดยอดครับผม
ขอเสียงสด